สวัสดีครับวันนี้รายการเทศบาลวิเศษพาเที่ยวนะครับ พาทุกท่านมาอยู่ที่ร้านน้องแหม่มนะครับ ซึ่งก็จะมีอ่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำตก และก็เย็นตาโฟนะครับ อยู่ทางออกปากคลองกระโถนนะครับ ติดแฮปปี้ฟาร์มนะครับ วันนี้ลูกค้าก็มาทานกันเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับแม่ค้าด้านในครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรามาอยู่กับอ่าแม่ค้านะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านน้องแหม่มนะครับ วันนี้นะครับมีเมนูแนะนำอะไรบ้างครับ
มีเย็นตาโฟก๋วยจั๊บไก่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกต้มยำค่ะ
มีเมนูก๋วยเตี๋ยวหลากหลายนะครับ ราคาครับราคา
มียี่สิบกับสามสิบแล้วก็สี่สิบค่ะ
อ๋อมี ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับ แล้วเปิดร้านเปิดปิดยังไงครับ
วันนี้วันอะไรคะ เปิดเจ็ดโมงปิดสามโมงครึ่งค่ะบ่ายสามโมงเย็นครึ่ง
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันนอกจากไปธุระจะปิดร้านค่ะ
ครับนี่ก็เปิดทุกวันนะครับ แล้วเอ่อขออนุญาตเบอร์โทรด้วยครับ
ศูนย์แปดเจ็ดแปดสามแปดเจ็ดแปดหนึ่งแปด
ครับนี่ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆตลาดศาลเจ้าโรงทองของเราเองนะครับ เป็นทางออกนะครับ ติดร้านแฮปปี้ฟาร์มนะครับ มาลองชิมลองทานกันดูครับ ครับเดี๋ยวให้ฝากร้านหน่อยครับ
ฝากลูกค้ามาอุดหนุนหนูเยอะๆนะคะ
แค่นี้นะ
ค่ะแค่นี้ค่ะ
<laughs> ครับมามาชิมกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตไปลองชิมดูว่าอร่อยแค่ไหนครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับของผมก็เป็นเส้นเล็กต้มยำนะครับ วันนี้โอ้โหหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าอร่อยแค่ไหนครับ โอ้โห อร่อยมากเลยครับ น้ำเข้มข้นนะครับ มาลองชิมกันได้นะครับ ที่ร้านน้องแหม่มนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานเลยนะครับ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก เทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ และ ยูทูบ เทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ